สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ และสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูแอนจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องสีนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ Color พูดตามครูนะคะ Color แปลว่า สี Color แปลว่า สี เก่งมากค่ะ มาดูซิว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ Yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง เก่งมากค่ะ White สีขาว White สีขาว Blue สีฟ้า Blue สีฟ้า เก่งมากค่ะนักเรียน Pink สีชมพู Pink สีชมพู เก่งมากค่ะ Red สีแดง Red สีแดง พูดตามครูด้วยนะ Orange สีส้ม Orange สีส้ม เก่งมากค่ะ Purple สีม่วง Purple สีม่วง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป สีอะไรคะ Green สีเขียว Green สีเขียว เก่งมากค่ะนักเรียน สีอะไรคะ สีดำ โอเค Black สีดำ Black สีดำ เก่งมากค่ะ และ Brown สีน้ำตาล Brown สีน้ำตาล เก่งมากค่ะ อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ Brown สีน้ำตาล Black สีดำ Purple สีม่วง Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง <coughs> Green สีเขียว Red สีแดง White สีขาว Pink สีชมพู และ Blue สีฟ้า พูดตามค่ะ Blue สีฟ้า เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวคลิปเรียนรู้เรื่องสีก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปท่องด้วยนะคะเด็กๆ